สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตนิดนึงครับสำหรับในเรื่องของการอนุมัติ จ่ายเงินสงเคราะห์นะครับ เป็นตารางการโอนชัดเจน สาม รอบนะครับผมนะเข้าบัญชีในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เงินสงเคราะห์นี้นะครับผมมีตารางนะครับให้กับผู้สูงอายุ ประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะมีกำหนดนะครับจากกรมบัญชีกลาง แจ้งรายละเอียดการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย และเป็นผู้ที่ลงทะเบียนนะครับรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐโดยปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ่ายวันไหนนะครับใครได้รับสิทธิ์บ้าง เรามาดูรายละเอียดกันนะครับสืบเนื่องจากในปีงบประมาณปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุ อนุมัติจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียน เพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ที่รับสิทธิ์ก็คือ ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปย้ำนะครับผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ที่ได้รับสิทธิ์นะครับในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองห้าหกห้า โดยจะได้รับอัตรา หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา แปด เดือนนะครับก็กำหนด ช่วงของเขาก็คือกุมภาพันธ์จนถึงกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับทีนี้ในเรื่องของถ้าเราดูถูกไหมนะครับในส่วนของ แปด เดือนเดือนละ หนึ่งร้อย บาทก็คือ แปดร้อย บาทนะครับแต่ว่าก็มีกำหนดในการแบ่งนะเกี่ยวกับการโอนนะครับช่องทางของการรับเงินครับจ่ายตามลำดับดังนี้นะครับ หนึ่ง จะโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารผู้มีสิทธิ์แจ้งตามหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลหรือบุคคลอื่นนะครับ สองครับผมเป็นบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับนะครับเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะอันนี้ก็สำคัญนะนะครับสำคัญเพราะต้องตรวจสอบดูว่าเอ๊ะการที่เงินเข้าเนี่ยนะครับมันจะเข้าที่ไหนอย่างไร นะครับเราพร้อมหรือยังในเรื่องของการผูกพร้อมเพย์ ที่นะครับอัปเดตเนาะเกี่ยวกับในในเรื่องของบัญชีต่างๆนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับช่วงในการจ่ายเขาก็กำหนดไว้ในเดือนกันยายนนะครับผมปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด กำหนดโอนแบ่งเป็นสามรอบ โดยแบ่งตามนะครับวันเดือนปีเกิด ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้นะครับ รอบที่หนึ่งครับจ่ายวันที่สิบหกกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ที่เกิดก่อนหนึ่งมกราคมปีสองสี่เก้าหกนะอ่าอันนี้ก็เป็นกลุ่มแรกหรือรอบแรกที่จะได้รับนะครับ รอบที่สองนะครับก็จะจ่ายวันที่สิบเจ็ดกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมปีสองสี่หกเก้าถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมปีสองห้าศูนย์สองก็จะได้รับในวันที่สิบเจ็ดกันยายนนั่นคือรอบที่สองนะครับและรอบที่สามครับจ่ายในวันที่สิบแปดกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผู้ที่เกิดระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมปีสองห้าศูนย์สาม ถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมปีสองห้าศูนย์แปดนะครับก็จะได้รับในส่วนของวันที่สิบแปดกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดรอบที่สามนะครับ กรณีที่ไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์นะครับได้เช่นนะกลุ่มผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเปิดบัญชีได้นะครับให้ยื่นหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการ เข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือนะครับเข้าบัญชีบุคคลอื่นโดยนะครับยื่นนะครับได้ที่กรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังจังหวัด ภายในวันที่หนึ่งกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับนั่นคือวันพรุ่งนี้ก็คือวันจันทร์นะครับในเวลาแล้วก็วันราชการนะครับเพราะนั้นวันที่หนึ่งกันยายนเนี่ยไปยื่นให้เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ต้องการนะครับเพราะว่าอาจจะไม่สะดวกนะครับในเรื่องของการที่จะผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยตัวเองได้ก็ต้องนะครับเขาเรียกว่าเป็นการแจ้งนะเพื่อให้โอนเข้าบัญชีร่วมนะครับทั้งนี้ครับหากมีข้อสงสัยท่านสามารถติดต่อนะครับ call center กรมบัญชีกลางเบอร์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันและเวลาราชการนะครับอันนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมบัญชีกลางด้วยนะครับผมที่อัปเดตแล้วก็แบ่งปันกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะสามรอบอย่าลืมนะก็ขึ้นอยู่กับนะครับในส่วนของรายละเอียดที่จะต้องดำเนินการทีนี้ครับจุดหนึ่งนะครับผมที่เขาจะต้องระบุนะในเรื่องของการโอนเนี่ยนะครับนอกจากวันที่โอนเงินแล้วก็วันเดือนปีเกิดแล้วเขาก็มีกรณีรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยหมายเลขบัตรประชาชนนะครับสิบสามหลักจะต้องมีการนะครับผูกหรือดำเนินการให้แล้วเสร็จนะก่อนนะครับวันโอนสามวันเพราะฉะนั้นรอบแรกถ้ากรณีนะครับผมในส่วนของวันที่สิบหกกันยายนใช่ไหมเขาก็จะต้องให้เราดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้แล้วเสร็จเนี่ยเอาเป็นว่าวันสุดท้ายคือวันที่สิบเอ็ดกันยายน ใครดำเนินการแล้วเสร็จ ในช่วงนะครับผมนะวันดังกล่าวก็คือไม่เกินสิบเอ็ดกันยายนปีหกแปดเงินถึงจะโอนเข้านะนะครับในวันที่สิบหกกันยายนนะนะครับหรือรอบที่สองต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จในการผูกบัญชีพร้อมเพย์นะครับภายในวันที่สิบสองกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะฮะอันนี้กรณีที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์แล้วก็จะได้รับในรอบที่สองคือวันที่สิบเจ็ดกันยา หรือรอบที่สามท่านจะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้แล้วเสร็จก่อนวันที่สิบห้าหรือภายในวันที่สิบห้ากันยายนนะถึงจะได้รับในวันที่สิบแปดกันยายนนะอันนี้ก็ถือว่าแจ้งกันนะเพราะฉะนั้นก็มีสองกลุ่มใหญ่ๆแหละครับก็คือโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยหมายเลขบัตรประชาชนต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนวันที่เท่าไหร่ที่จะได้รับในรอบหนึ่งรอบสองและรอบที่สามก็นะครับดูรายละเอียดส่วนกรณีที่ไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้แล้วต้องขอยื่นหนังสือถูกไหมครับเพื่อให้เกิดความยินยอมเนี่ยเขาก็กำหนดไว้นะครับไม่เกินนะหรือว่าภายในวันที่หนึ่งกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับให้แล้วเสร็จก็คือ deadline วันพรุ่งนี้นะก็คือวันจันทร์ที่หนึ่งกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอ่ะอันนี้ก็เป็นภาพรวมครับผมที่มาแจ้งแล้วก็อัปเดตกันนะครับสูงสุดแปดร้อยบาทนะนะครับผมในเรื่องของผู้ที่มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปที่ได้รับสิทธิ์โครงการลงทะเบียนเพื่อนะครับสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเขาก็แบ่งตามกำหนดรอบโอนสามรอบถูกไหมครับตามช่วงของวันเดือนปีเกิดรูปแบบนะครับของการกำหนดเกี่ยวกับการจะต้องดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนให้แล้วเสร็จนะครับก่อนกำหนดเมื่อใดนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการที่ไม่สามารถนะครับผูกบัญชีพร้อมเพย์นะครับได้ด้วยตนเองและต้องไปยื่นหนังสือยินยอมเพื่อจะให้โอนนะครับบัญชีร่วมกำหนดไว้เมื่อใดก็ชัดเจนตามที่แบ่งปันในคลิปนี้นะครับผมเอาละนี่ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนครับอาจจะนะครับเป็นในเรื่องของการโอนเงินในช่วงของเดือนกันยายนนี้นะครับผมรวมไปถึงในกลุ่มเปราะบางก็มีกรอบกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนตามที่ในช่องของเราเนี่ยแบ่งปันไปเช่นเดียวกันนะครับผมนะครับภาพประมาณนี้เอาละเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอื่นใดครับผมที่เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็มีสิทธิสวัสดิการอื่นใดที่เป็นประโยชน์กับสมาชิกทุกท่านเพื่อจะไม่พลาดสิทธิ์นะครับก็ติดตามช่องเราไว้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับวันนี้ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับผมสวัสดีครับ